ผู้สาวคือเก่งแท้ ทุกคนเลยชาวบ้านอีหยัง บ้านอีหยัง
บ้านผู้ไทย
บ้านผู้ไทย ผู้ไทยผู้ไทยเมืองนอง โอ้ยทุกคนเบิ่งน้องๆหาบน้ำ เดี๋ยวเราจะขึ้นไป
อยากว่าไปเจ้าตัวรถ
ค่าดองเจ้าจักล้านจะอยากได้
2 ล้าน
2 ล้านพ่อ จักล้าน
สาว
20 ล้านโอ้หมู่เจ้า15เนาะ
เศร้า บ่ เอาเลยบอกข่อยสิมันตอนนี้เลยได้สาวลาว
เอาแล้ว
เออ
ตะเบินดาวตรงตัว
ก็มาเจ
ตะเกิดปวดดาวเลย
นปวมปวนล่ะ
ตะเบิน
ตู้เลยเนาะปืดซื้อทางตู้ คือกันบ่
คนเดียวคือกัน
อ่ะทุกคน
จิ้มได้ไหม
ลองเบิ่งฝีมือสาวสุขคนสวย
เยอะมันตะตะเบอร์กี่
ตอนนี้เป็นยังไงไอมาตอนนี้ยังสวยคือเก่าบ่
ยังโสด
แท้บ่น้อง
แท้
เออพี่น้องเอ้ยมาเมื่อนี้พี่น้องมาเยี่ยมมายามยามแรงๆพอดีได้พอน้องอยู่บ้านกำลังนึ่งข้าวเนาะ
แม่น แม่น
จะได้ไอ้กะเขากลับก็ได้น้องเด้อเมื่อหน้าพบกันใหม่เนาะบ๊ายบายซีแน่บ๊ายบาย
บ๊ายบาย งามขนาดนี้โสดคนที่ถ่ายจะเหลือยังล่ะทุกคน ไปทุกคน ขึ้นไปเล่นเพื่อนผู้สาวนำเบาใส่ ทุกคนนี่ อึ๊บ เพื่อนชาวจันทร์ นี่แหละทุกคนเพื่อนซันบ้านสองของน้องก็ประมาณนี้แหละ อันนี้ก็บอลนะล้างถ้วยล้างบวงหรือว่าบอลอันนะ เฮ็ดกับข้าว หรือว่าซ่าน
พวกบาดอันไหน ฮ้อนหลายเลย
สบายดีผู้งาม
สวัสดี
แต่ยังกินข้าว กินข้าวแล้วบ่
แล้ว
แล้วแล้ววันนี้ไม่ได้ออกให้ อยู่เพื่อน
แม่
ไม่ได้ไปเจออาบังบ่ <laughs> ไม่ได้ไปหาหน่อไม้ แล้วอะไรเสียหญ้าให้
ยัง
ยังบ่แล้วเป็นยังมื้อนี้ฝนตกบ่ได้ออก
แม่อยู่เฮือน
อ๋อแม่ให้อยู่เพื่อนแม่ออกคนเดียว โอ้แสดงว่าแม่แพงลูกสาวเนาะ <laughs> ลูกสาวหลาบ่นี่บ่แม่นเนาะลูกสาวกก โอ้ แม่แพงมันว่ามื้อนี้แดดหลายบ่ให้ลูกสาวออก ยันดำแล้วบ่ได้ผัว <laughs> ทุกคนเลย มื้อนี้ก็มาอยู่เพื่อน สาวจันทร์บ้านละเบ้ามี FC หลายๆคนว่า ฝากบอกอันน่ะ สาวจันทร์เด้อว่าคิดฮอดฮู้บ่
บ่ฮู้
อ้าวคนไทยได้ ชื่อจังได๋เนาะเจ้าบ่ได้คุยกับเขาบ่ บอกว่าเบาใช่ไปบ้านละเบ้าน่ะบอกฝากบอกอันน่ะสาวจันทร์เด้อว่าคิดฮอดว่าซั่น ฮู้เลยเนาะ โอ้เบาใช่ยังบ่ฮู้เลยอันนี้เป็นมาครั้งที่สอง <laughs> ครั้งที่สองมื้อครั้งที่สองแล้วแต่ มื้อนั้นไปก็ค่ำแล้วเนาะแต่มื้อนี้มาแต่เช้า
แม่
มาตาม FC คำคอบอกว่าไปบ้านลาเบาบอกสาวจันแน่ว่า คิดฮอด โอ้แน่นอนเลย <laughs> ข้อยยังบ่ได้ไปฮอดบ้านลาเบา ไปครั้งแรก
Em mấy vậy? Em mấyอ๋อ
มื้อนี้จะไปไสอยู่เฮือน
แม่
เนาะ ไปบ่ไปหาหน่อไม้
เครื่องหอดเลยบ่
บ่ไปหา
เป็น
สบายดี
พัก
เมื่อย
เพื่อนมาเนี่ย
ผ่อน
โอ
เด้อ้ อ้าวเครื่องยังหอดอ่ะสั่ง
ผู้สาว คือเก่งแท้ ทุกคนเลยชาวบ้านอีหยัง บ้านอีหยัง
บ้านผู้ไทย
บ้านผู้ไทย ผู้ไทยผู้ไทยเมืองนอง โอ้ยทุกคนเบิ่งน้องๆหาบน้ำ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปถามน้องว่าเฮาขี่รถมาครั้งแรกเลยทุกคน ครั้งแรกเลยครั้งแรกของบ่าวใส่เลยทุกคน มาบ้าน สบายดี สบายดี
สบายดี
ชื่อจังไรล่ะ
สุข
ชื่อสุขสาวสุขเด้อ อยู่บ้านใดนะ
บ้านผู้ไทย
บ้านผู้ไทย สาวสุขบ้านผู้ไทยบ่าวใส่มาครั้งแรกทุกคนบรรยากาศโอ้ยคักหลายเด้อ นี่เขาเจ้าจะ มักพริก จะจักตากจังซี่เลย
มันเป็นแห้งยัง
ยังบ่แห้ง มันจังเบิ่งแห้ง
<laughs> นี่เขาบอกไม่เท่านี่
อ๋อ นี่อันนี้ไม่เท้าป่ะ
แม่
โอ้เมียของสาวสุข เฮ้ยบรรยากาศทุกคนได้เลยอันนี้ก็จะมักพริกเด้อเขตนี้ก็จะตากไว้เวลาปิดมามันกินบ่ทันน่ะนะเราจะตากแห้งไว้มันสุกอ่ะ โอ้ทุกคน สาวสุขนี่เขามาทีมงานเฮาไอ้บุญตาแล้วก็เบ้าดง
คือมือตื้อๆอยู่
บ่ใส่มาครั้งแรก
ซุ่มไผ่บ่
อืม
โอ้
มืดข้างเนาะแทนเก่าเนาะ
มือคักแท้
อันนี้ชิ้นหนึ่งขาวบ่ล่ะ
แม่น
ชิ้นหนึ่งขาวแล้วทุกคนเลย
ยังบ่ทันนึ่งข้าวบ่
อันนี้อีหยังในหม้อนี่
หน่อ
โอ้
หน่อ
ไม้
หน่อไม้ทุกคน
ไม้ ป้าเขตนี้มาทางใดกะ
อ๋อ
กินแต่หน่อไม้
ยามนี้เนาะ
แม่น งามพอกินหน่อไม้
คันบ่กินหน่อไม้ก็บ่งามเขาว่า
แม่น พอใส่ก็มาครั้งแรก เอา
อ๋อนึ่งข้าว
นึ่งข้าวตักน้ำแล้วก็ได้นึ่งข้าวอีกเนาะ
ดุเนาะขยันเนาะ
แม่น นั่นเอง
ระวังเด้อ
เทแบบนั้นเลย
ทุกคน
สาวสุกนึ่งซุมื้อบ่สาวสุก
บ่
แต่ละมื้อพอได้นึ่ง
แม่เฒ่า
แม่เฒ่า เจ้าไปให้บ่
แม่น
ไปเชียร์หญ้าแม่นบ่ ขยันแท้ทุกคนเลย แต่ละมื้อแต่มื้อนี้มาแต่ให้เลยบ่
บ่
บ่ได้ไป เจ้าคือนึ่งหน่อยแท้ ปาดเขาเราขาวขาว คนก็งามงาม มาเด้อทุกคนมาเด้อมาชมบรรยากาศเขตนี้เป็นตะม่วนหลายได สบายดีไหมเฒ่า บ่ได้ไปไหบ่มื้อนี้
ไปให้
มาแล้ว
อืม
โอ้ไปเชียร์ยาให้แม่นบ่
เฮีย
อยู่พี่เขา
ยังบ่แล้วบ่
ยัง
หยังเนาะ
อ๋อเมื่อยเนาะ มาเฮือนมาซานแบกพื้นไปฟอร์มกับเฮือนกับซานทุกคน ใครแต่มีลูกสาวมาช่วยเวียกงานยามแลงๆ
แม่น อยู่พี่เขาบ่ได้เฮ็ดนาบ่เฮ็ดนาบ่หรือ
เฮ็ดนาเฮ็ด
เฮ็ดนา
เฮ็ดนาแน่
นาแหน่ไร่แหน่
อ๋อ อ้าวทุกคนเฮา
ไปไสหมดเฮือนเฮือนแม่เฒ่าคือบ่ มีคนเลยเงียบเลย
ไป
อ๋อไปไร่หมดเนาะ
อืม
มื้อนี้ทีมงานเฮาก็บ่มีหยังเนาะที่มาฝากมาต้อนก็มีแต่ผ้าถุงนี่แหละทุกคน
สบายดีไหมเท่า
แม่น
ก็บ่ใส่ก็บ่มีหยังก็เลยมาให้แม่เอา ผ้าถุง
อืม
เอาไปใส่อาบน้ำ
อืม
บ่ใส่ก็บ่ได้มีหยังทุกคนมีส่ำนี้เนาะก็อยากแบ่งปันน้ำใจหั้นนะก็ขอบคุณอันน่ะ
ไปให้ไปสวนก็ได้
FC ที่สนับสนุนบ่ใส่นะที่ซื้อผ้าถุงมาให้บ่ใส่ไปอันน่ะแจกให้รอยยิ้มเนาะ
แม่นแม่น
แม่น
แบ่งน้ำจิตน้ำใจขอบคุณหลายๆทุกคน คือผ้าถุง โอ้ย
สบายอาบน้ำ
สบายอาบน้ำ
ใส่อาบเคยใส่บ่
เคย
อาบน้ำบ่เอามื้อนี้ก็อ้ายก็บ่มีหยังมาฝากมาต้อนก็มีแต่ผ้าถุงนั่นแหละโดย
ขอบใจเด้อ
ขอบใจอันน่ะคนที่ซื้อผ้าถุงให้เนี่ย
ขอบใจเด้อ
ขอบใจเลย ขอบใจหลายๆเด้ออะไร FC
ขอบใจผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นน่ะ
บ่ว่าจะเป็นพังไทยหรือว่า
FC ทาง
FC พังไทยแล้วก็ FC เกาหลีเนาะที่เอาเงินให้บ่าวใส่ซื้อผ้าถุงหรือว่าขนมมาแจกให้ก็ขอบคุณหลายๆทุกคน สบายดี เฮ็ดอีหยังอันนี้เนี่ย
สบายดี ชม
กินส้มบ่
เออ
ปลามักแตงเจ้าก็ใหญ่ใหญ่เนาะ <laughs> มักแตงให้บ่ มักแตงให้บ่
บ่ปากเลยบัดนี้
ฮะ
มีแต่หยังนี่นะ
ก็เอิ้นกันงิล
บ่แม่
เอาแตงกิ้งเหรอ
มันกันได้
ก็ได้
แม่นบ่
ว้าวไปแล้ว
ภาษาเจ้าบ่ มันแต่หยัง
อันนี้ก็มันแตงกิ่งหรือว่าตะลูบ
เออมันแต่กิ่ง
แตงกิ่ง ทางไทยเขาเอิ้นตะลูบ แม่นบ่ เจ้าชื่อจังได
อ่า
ชื่ออา
ข้อยชื่อเอเด้อ
I love you บ่ เบิ่งตำบักพริกแดงๆใส่กระเทียมเจ้า ใส่แล้ว ขาดอย่างเดียวมะนาว
มันตักมันเสียอะไรล่ะ
มันแต่จงเจียนยัง
อาหาร
บ่มีบักหุ่งบ่ อะหุ่ง
บ้าน
เบิ้น ไปเอานำมาตำสู่อ้ายกินเนี่ย อ้ายบุญตาหิวข้าว <laughs> น้องหลาอายุจักปีแล้ว 17 จักปีแล้วอายุเจ้า บ่ฮู้เลย
โอ้อยู่ตัวเอง
โอ้เขตนี่ก็จะบ่ฮู้อายุตัวเอง
ส่วนหลายก็เจ้าบ่ได้เรียนหนังสือเด้
โอ้เจ้าบ่ได้เรียนหนังสือบ่ ยังบ่ได้เรียน เรียนอยู่ห้องใดซะ
ป .5
ป .5 แล้วโอ้ยไผเว้าเราอยู่ป.5 แล้ว สาวสุกบ่ได้เรียนเนาะสาวสุก
จบป .4
โอ้ย ป.4 บ่ สบายดีเด้อผู้งาม สาวสุก
บ่มีสัญญาณว่ะ
สบายดีชื่อจังไดเจ้า
แต่
อาแต่ อันนี้เด้ เจ้าเด้
ออน
อาว่าน
ตะบน
ตัวสาวโสดจะอยู่ อันนั้นนำกันหมดมื้อ
ไม่ยาก
นอนนำกันบ่แต่
เอ้ยเมตุ
บ่สาวสุก
บอ
นอนเฮือนไปเฮือนมันกลางเว้นแล้วมาเล่นนำกัน
แม่
โอ
แต่ว่าเอ้ย
้
แต่ว่าหนาแต่มันตัง
เขาเอิ้นแกแล้วยังสาวสุก
กับได
มันกันได้โอ้แม่นนี่เลยนะเจ้าว่า <laughs> นึกว่าเจ้ากี่ตัวก่อน
โอ้ย ภาษาบ้านข้อย
โอ้โห บ่ค่อยเริ่มบ่ไว้ใจเจ้านะ
บ่ไว้ใจข้อยบ่
แบบคล้ายๆเบาดงอะนะ มาน้องคายตัวค่อยเรื่อยอยู่
โอ้พี่น้อง มื้อนี้มาเยี่ยมมายามสาวสุขคือเก่าพี่น้องเอ้ยมามื้อนี้มีสีสาวมีที่สาวจุบๆงามๆสาวบ้านผู้ไทย
อ๋อลึก
แต่ชนเผ่ามังกองพี่น้องเอ้ย มันแปลกเลยมาหมู่บ้านนี้พี่น้อง
ชื่อเราทางจะตันละเนี่ย
ตอนนี้น้องๆก็สิตำมักแตงพี่น้องเอ้ย
เมิน
บ่สุกบ่มีบ่คงบ่สุก
มี
รอห้องเลยยาวเอ้ย
ก็เฮ็ดหยังนั่นน่ะ มันโตตา
อันนี้
มันสดอลวงเลย
ตัวตาดงเนี่ยอ่ะ เออ
อ่า บ่มึงไปบ่ ไม่อ่ะ
แต่
เออเกิดเมื่อเอเกิดไม่มักบ่
<laughs> โอ้ยเนาะ
เอาทุกคนมื้อนี้ตามติดวิถีชีวิตสาวลาวสาวสุขคนสวยเพราะว่าโดนเลยบ่ได้ไปหาไปเยี่ยมไปยามน้อง น้องขาเวียกลายดำหน้าเสียหญ้าให้ทุกคนเลย มามื้อนี้น้องก็สิเหงาๆเด้เพราะว่าสาวห้างไปปะไปแล้ว เอาผัวแล้วทางสะหวันนะเขต
สายหยัง
สาวห้างสาวล้าน
โอ้แสดงว่าเจ้ามาทางนี้หลายรอบแล้วเนาะ
โอ้หลายหลายเถื่ออยู่แล้ว
อ๋อ
มาครั้งแรกสาวสุขนี่เข้าป่า
แม่นบ่สสุ
ถามโลด
แม่นบ่ จับเด็กน้อยบ่ตอน เปิดสัญญาณอยู่
บ่มีสัญญาณนะ ไลฟ์สดบ่ได้
เออ
ตะเบินดาวตะเบิน
ก็มาจิ
ตะเบินปวดดาวเลย
น perempuan lah.
ตะเบิน
Tu đây nó ปืดซื้อทางตู น่าเลยเนี่ยกันงูจะกี่เลย แต่เบ้ตู
อ๋อทาง นั่นน่ะ เรา
เงียบมาได้กับบอลเนี่ยสูง
น่ะ
Nhẹ nó bộ xuôi.
ช่วยไปเลยละ
Ê bỏ con xì. Hãy bộ xuôi tên mà hay là vậy chú.
โอ้
Chả được chú. Bữa nay rồiบ่เออไปช่วยซัง
Ừ.
ดงnào
ตะดัง คนเสตะดัง
Đúng không?
Đưa của xe của đắc nhẹ nhẹ tà bà.
Đông mà rơ.
ปัวเรอ
Ờ
เรอเถอะอายเหรอ
ừ, cái mày bờ xuống.
แปลเด้อทุกคนเด้อ
Tao là nó hạp toàn. อากา
อันนี้
Maka kali.
เอ
อ๋อไปงานดองไป
อ ไปส่งหมู่เอาผัว
โอ้ เดี๋ยวก็มื้ออื่นมื้อฮื้อก็เช้าสุกอีกแหละ
เมื่อสะสุกกับประสงค์พุละบานสกี
อาจจะกี้พุ่น
อืม
ฟาดตึก
แม่นบ่สะสุก
Kampunya sono.
คือบ่เอาในมันออกเช้าสุก
Punya bu. Bé mong bộ bu. Hả? Phải phải punya bu mong bộ bu.
แล้วทางนั้นภาษาเขมรแล้วทุกคนเลยบ่เข้าใจ
เป็นภาษาท้องถิ่น
<laughs> แม่น
Trong đó người chồng.
ซื้อหยังมา
ชื่อหยังมา ที่ชื่อหยังแล้ว ไม่ได้ชื่อหยังเลย
ว่าจักเขาขายหยัง
อ๋อ
งานเดียว งานอาจารย์
แป้งนัวเจ้า ใส่แบบ มาเด้อผู้ใดอยากซีมส้มตำสาวสุก สาวผู้ไทย
Để à bảo xuống.
บ้านผู้ไทยเนาะ
ภาษาดอช
แต่ว่าภาษาบรูแต่บ้านผู้ไทย
อืม บ้านผู้ไทยชนเผ่ามังกร
โอ้บ้านผู้ไทยแต่ว่าภาษาบรูทุกคน ชื่อบ้านนี่ชื่อผู้ไทยแต่ว่าเขาเจ้าจะว่าภาษาบรูหรือว่าภาษาชนเผ่ามังกอง เลขสาวอาเนี่ย เลขทางให้เธอ
อยากเราไปจำตัวเรา
ค่าดองเจ้าจักล้านจะอยากได้
2 ล้าน
2 ล้านพ่อ จักล้าน
สาว
20 ล้านโอ้หมู่เจ้า15เนาะ
เศร้า บ่ เอาเลยบอกข่อยสิมันตอนนี้เลยได้ 20 ล้านได้
เอาแล้ว มันเลย
เอา20 ล้านนี่
ขัดดองสาวล้านสาวอหย่างนั้นลืมชื่อแล้ว
นางตัวแหละ
สาวอา
บ่แม่นพูนชาวอา
สาวหยัง
เอาแต่
อาเต้เออสาวอาเต้
ชื่ออาแต่อ๋อสาวอาแต่ขาดองสาวล้านเด้อทุกคนเด้อ จักโสดหรือบ่โสดบ่ โสดได้จังมื้อแล้ว
หามือโอ้โห
โอ้ยโสดได้หามื้อนะ
โสดได้หามือ
โอ้ย
ส่วนคอยหากระโสด1 ชั่วโมงนี่
โสดบางมื้อ
ยังสาวสุกแสบบ่ เห็นเจ้ากินเอากินเอาผู้เดียวโอ้ ส่วน
เอาทุกคน
หมู่กันรอทาพี่น้องมาเมื่อใดสาวสุกก็โอ้ยพี่น้องเฮ็ดหยังก็เก่ง
สาวโสดจะอยู่ร่วมกันในกลางเว้นเนาะจะอยู่ร่วมกัน
แม่น
สาวสุขสาวแต่ สาวอา สาวอหย่างน้อคนหนึ่งลืมอีกแล้ว
สาวอน
สาววอน
สาววอน
โอ้ยเบาใส่ก็เป็นคนลืมง่ายซะด้วยอ่ะ จำชื่อบ่ค่อยเก่งกันทุกคน อันนี้ก็คือบ่วงเด้อก็จะเสียบขา
เลือกเลยมักจะได้
ครั้งแรกคือสาวสุขเห็นในเบาใส่เห็นเลยนี่เห็นบ่ โอ้ยทุกคนเลย
เราเบียงเอาเยอะ
ฮะไม่เหรอเย็นเหรอดงกุนเนี่ยดงไหนเหรอ
ฮะ เข้ามาบัดนี้แล้ว
เอา เข้ามาจ้า เคยกินบ่บ่เคย
บ่เคยก็จะชิมครั้งแรกในชีวิตแล้วแหละเนี่ย
เอา อาจจะกินไปแล้วบ้านนี้บ่มีห้องน้ำเด้
อโย เอาเด้อบาดนี้ตัวไฟตัวมันละบาด
เอา มักแต่งอย่างนี้นะลืมแล้วแกแล่ภาษาบ้านข่อยเอิ้น
กันแล่บ่
ภาษาบ้านไทยเอิ้นแกย่วง
ก็ได้
แม่น คือกันเนาะ
คือกันบ่
เขาจะเอิ้นคือกัน
อ่ะทุกคน
ชิมได้ไหม
ลองเบิ่งฝีมือ
ยำแปง
สาวสุขคนสวย
เยอะมันตะเบอร์กี่
อ่ะ
แฮร์แฮร์แน่
มาดิจ้ากินกับสาวลาวมื้อนี้พี่น้อง
เอาบ่วงคือเกินแล้วนี่ มันจะเป็นแนวใดทุกคนสีมือสาวสุก
บ่มีขิงบ่
ตำมักแตง
ตังไม่ใช่
มันตั้งไว้จังได เนาะ แซ่บหลายแซ่บหลาย
มันแตงยังมันคือเปรี้ยว
ส้มอยู่เนาะ
ชม
มันก็แลนส้มเหรอ ปานแล้วนะดังแต่ดีๆมันต้องกระเทิน เอาพี่น้องเอ้ยแซ่บหลายแซ่บหลาย
มาเดินมากิน ขนาดส้มตำมักแตงกับสาวสุกสาวแต่สาวอา ฮาวอน สาวผู้ไทยบ่แม่นสาวผู้ไทยบ้านผู้ไทย เมืองนอง ถ้าอยากกินแบบนี้ก็มาที่นี่ กินแนวแปลกๆส่วนเบาใส่กินเบิดแนวเบาใส่บ่เคยกินก็ได้กินเบิดอ่ะนะ ได้ซิมทุกอย่าง
ชิมได้เป็นจังไดกินได้คือกันเนาะ
แม่น
ลงท้องคือกัน
ติดใจ
บางคนก็ว่ากินบ่ได้เนาะ มักคือกันบ่
นี่เขาบอกเขาแกงมักแตงกว่าให้กินก็กินไปแล้ว
แซ่บๆพี่น้อง
ເອມບໍ່? ໂອ້ ແອມເນາະ ບໍ່ແມ່ນເອມເດ້ ເອມນຳບ້ານເຈົ້າເນາະ.
ຈ້າ.
ຈ້າ ບໍ່ແມ່ນ.
ຈ້າກະໂດຍ.
ໂອ້ ແອມ.
ກິນເດີເອເດີ ຕອນແລງກໍໄປອາໂລດ. <laughs> ເອົາ ມັນສົ້ມຫຼາຍເນາະ. ເຈົ້າໃສ່ຫຍັງສາວສຸກ?
ມະນາວ.
ໃສ່ໝາກນາວ.
ມັນໃສ່ໃຈບໍ່?
ແຕ່ບໍ່ໃສ່ໃຈຢູ່ນີ້ ສະເພາະສົ້ມ.
ບໍ່ໃສ່ໃຈແລ້ວມັນຈຶ່ງສົ້ມ. ຍັງບໍ່ໄດ້ກ່ຽວເຂົ້າບໍ່ ສາວແຕະ? ເຂົ້າສຸກເລີຍ ເຂົ້າສຸກເລີຍ.
ຍັງ.
พูดເອົາເນາະ ຢູ່ພີ້ເນາະ.
ສາວສຸກ ເປັນຫຍັງເຈົ້າ ມື້ໃດມີແຕ່ຈົ່ມເຈັບທ້ອງ ເປັນຫຍັງ? <laughs> ຮະ? ເຈົ້າເປັນຫຍັງ?
ຜູ້ບ່າວສັບທ້ອງເຈົ້າບໍ່? <laughs> ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນບໍ່ສາວສຸກ?
ແມ່ນຜູ້ບ່າວລັກສັບທ້ອງເຈົ້າ.
ມື້ໃດມີແຕ່ຈົ່ມເຈັບທ້ອງ ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າຢ້ານນ້ອງກິນສົ້ມຄູ່ມື້ຄູ່ມື້ບໍ່? ເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ນ້ຳທີ່ເຂົາເຈົ້າຕັກກິນເຫັນບໍ່? ອັນນີ້ຈະເປັນນ້ຳສ້າງ ນ້ຳຫ້ວຍ ນ້ຳບາດານທຸກຄົນເອີຍ ເຂົາເຈົ້າກໍຕັກກິນແບບ
ໝ່ອງໃດຕັກນ້ຳນະ ສາວສຸກ?
ນ້ຳບາດານເນາະ.
ເອົານ້ຳບາດານເລີຍ.
ນ້ຳສ້າງ.
ຕັກຢູ່ໃສ?
ໃຊ່ນ້ຳສ້າງນະ.
ພຸ້ນທາງຟັງໄປ
ຢູ່ເຊລະນອງບໍ່?
ໝ່ອງຫ້ວຍໃຫຍ່ນະ ແມ່ນບໍ່? ມີຫ້ວຍເດ້ນະ.
ກະດັງເລີຍເອີຍ.
ເຈົ້າ
ເອົາໜ່ອຍ ພວກເກີຍ.
ເຈົ້າວ່າສາວສຸກຈົ່ມເຈັບທ້ອງ ຄືກິນຫຼາຍກວ່າໝູ່ແທ້?
ເອົາອີກນະ ຂ້ອຍຊິກິນຕໍ່ນະ.
ຫຍັງ?
ຍັງບໍ່ອີ່ມຂ້ອຍນີ້.
ຍັງບໍ່ອີ່ມເຈົ້ານະ. ສາວສຸກປາດໄດ້ເດ້ ສຸກປາດໄດ້ລາວນີ້. ເອົາ ປາດແລ້ວກໍກິນໂລດ. ມື້ວານນີ້ເບິດສາມໝາກ ແມ່ນບໍ່? ສາມສີ່ໝາກ.
ມີຂີງແຊບໄດ໋.
ບໍ່
ມີຂີງ ເອັນຍອມເປຍ
ເປຍເດ້ເລີ ເປຍ. ເອົາຕົວນີ້ແຈ່ວນີ້ ຄັນບໍ່ພໍກໍເຕີມໃສ່.
ອັນນີ້ແຫຼະ ພາກໍເອີ້ນ ໃນເບິກຕະເຣຍນີ້.
ໄອ້ເສື່ອມຕຶກ
ຕອນນີ້ເປັນຈັ່ງໃດ ອ້າຍມາຕອນນີ້ ຍັງໂສດຄືເກົ່າບໍ່?
ຍັງໂສດ.
ແທ້ບໍ່ນ້ອງ?
ແທ້.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງມາຢ້ຽມມາຢາມຍາມແລງໆ ພໍດີໄດ້ພໍ້ນ້ອງຢູ່ບ້ານກຳລັງໜຶ້ງເຂົ້າເນາະ.
ແມ່ນ.
ຈັ່ງໃດອ້າຍກໍຂໍກັບກ່ອນເດີນ້ອງເດີ ມື້ໜ້າພົບພໍ້ກັນໃໝ່ເນາະ. ບາຍບາຍ ບາຍບາຍ. ຊີນະ ບາຍບາຍ.
ງາມຂະໜາດນີ້ໂສດ ຄົນທີ່ຖ່າຍຈະເຫຼືອຫຍັງລະທຸກຄົນ.